มุกดา ชวนเข้มเที่ยวบ้านเกิด ทัวร์โฮมสเตย์ ธุรกิจครอบครัว เพิ่มความฟินทวีคูณเข้าไปอีก สำหรับคู่จิ้น มุกดา นรินทร์รักษ์ กับเข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ที่รายการสดสดบทไม่มีตีสนิท ได้พาไปถ่ายทำไกลถึงบ้านนายหมงโฮมสเตย์ จังหวัดระนอง ซึ่งเป็นธุรกิจทางบ้านของนางเอกสาวมุกดานั่นเอง ล่าสุดมีโอกาสเจอมุกดาที่มาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ My Boss is Serial Killer บอสฉันขยันเชือด ที่ชั้น M ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 หลังเสร็จงานได้ให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าว พาเข้มไปเที่ยวบ้านมา บ้านนายหมง จังหวัดระยอง ใช่ค่ะ ไปถ่ายรายการสดๆบทไม่มีตีสนิท ดีมากเลยค่ะ เลยได้โปรโมทบ้านนายหมงไปด้วยค่ะ เข้มเขาก็ชอบดูมาก และเขาก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาติอยู่แล้ว กิจกรรมเยอะด้วยมากค่ะ ที่บ้านได้มีการพูดคุยกันยังไงบ้าง ก็พูดคุยทักทายตามประสาคุณแม่ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณแม่เขาไม่ค่อยได้เจอดาราเท่าไหร่ เขาจะเจอในทีวี พอเจอตัวจริงเขาก็จะเอ้า ทำไมตัวจริงผอมจัง ทำไมอยู่ในกล้องตัวใหญ่ มีคำถามแบบน่ารักน่ารักทั่วไป คุณแม่ใจดี ใช่ค่ะ คุณแม่เขาชอบรับแขก เวลามีใครมาคุณแม่ก็จะเต็มที่มากๆ กินนี่ไหม กินนั่นไหม อยากไปนี่ไหม อยากทำอะไร คือให้หมดเลย มีพูดคุยส่งภาษาใต้กันไหม ในรายการมีที่แบบเราเล่น คุยกันภาษาใต้อย่างคำที่คนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดที่ไม่ใช้ คนใต้จะรู้หรือเปล่าว่าแปลว่าอะไรมีบ้างค่ะ เข้มชอบไหมที่ได้ไปเจอคนที่บ้าน เข้มชอบค่ะ เขาชอบในเรื่องธรรมชาติ พอไปคลุกคลีกับธรรมชาติ คือจะบอกว่าโฮมสเตย์ที่บ้านใกล้เคียงกับธรรมชาติมากๆ คือเข้มเขาชอบต้นไม้ ชอบน้ำ เขาชอบนะคะ มีบ่นไหมว่าอยากไปอีก เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากจะกลับมาอีกครั้ง ตอนเจอกับครอบครัวแนะนำเข้มว่ายังไง มีแซวไหมว่าเป็นคนสนิท ไม่มีค่ะ ไม่ได้มีแนะแนว แนะนำอะไรว่าคนสนิทอะไรเลย เป็นแค่เพื่อนกัน เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ไปที่บ้าน ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้อะไรไปถึงตัวบ้านนะคะ อยู่แค่โฮมสเตย์ แต่ถามว่ามีคนทักทายคุณแม่ก็มีค่ะ ตามที่รายการไปถ่ายเลย มีพูดคุยกับคุณแม่ให้คุณแม่พาเดินชมสวน เราชวนไปบ้านเราแล้ว เขาชวนไปบ้านเขาบ้าง เขาชวนบ้างหรือเปล่า อ๋อ อันนี้ต้องรอดูสดๆบทไม่มีเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงว่าจะได้ไปหรือเปล่า ถ้ารายการ มีดีลมาก็อาจจะได้ไป ส่วนตัวกันมีคุยชวนบ้างไหม จริงๆ ก่อนหน้านี้เคยมีทริปที่ไปทำบุญกับพี่หนิง ปณิตา ตอนนั้นเราจะถ้ำนาคา แต่ด้วยสถานการณ์ที่ไปไม่ได้ ถามว่ามีการถามไหม มีการถาม แต่เป็นกลุ่มเสมอ มีโอกาสก็อยากไปกันทุกคน